นี่ๆเพิ่นเอิ้นว่าน้ำตกหมู
มามา
อ่า
เสร็จแล้วนะ
โลทุกคนกราบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้เนาะเฮาก็พาอ้ายๆเพิ่นออกมากินข้าวเนาะแต่ว่าเฮามาเป็นแบบว่าร้านลาบ
เนาะทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ที่จริงหนูถ่ายตั้งแต่ตอนไปไทยเนาะทุกคนแต่ว่ายากเวียกหลายเนาะคะก็จะได้มาตัดคลิปลงเนาะก็ยังอีกหลายคลิปเนาะเดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมบรรยากาศเนาะตอนที่ว่าได้เข้าไปเที่ยวที่กรุงเทพเนาะทุกคน เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลย
ไปแล้ว นี่ป๊าทุกคนรถหลายหลายจอดรถไว้แล้วก็ย่างมาเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาอ้ายๆเพิ่นกินเป็นแบบว่าลาบ
เบายัง
ลาบซี้นเนาะ
เอาปิ้งหนึ่งก่อนเอาอย่างละน้อยละน้อยเอาสิ
เออ
โอ้ทุกคน
นี่แหละวะ
ฝนตกตอนนี้ก็คืออากาศแบบฝนตกเนาะ
ไปบ่
โอ้
ตกหมู
มีผัก
วันนี้ลาบงัวเอา
อันบ้านเราเอิ้นผักหยังก่ออ้าย
ผักกูดที่นี่
ฮะ
ผักบ่แม่นติ
ลาบงัว ลาบเนื้อ
บ่ฮู้กันเลย
<laughs>
โอ้มัน
อันนั้น
ผักกะเด้านั่น
ย่างย่างเสือ
แม่นบ่ผักกะเดาได้เฮาว่า
เสือนี่ล่ะ
ผักกะเด้าที่คือว่าหา
แต่ว่าเพิ่นน่าจะเอิ้นว่าสะเดาบ่เราก็บ่แน่ใจ
เออ
อันนี้ก็จะเป็นร้านเพิ่นเนาะทุกคน เพิ่นก็จะมีแบบส้มตำไก่ย่างเนาะก็สิมีตำอิหยังต่างๆ มีก้อยเนื้อนำอ่าปิ้งแบบว่าเพิ่นจะขายริมทางแบบนี้เลยทุกคน แบบที่จริงเราก็ซอกหาที่พักทางพู้นเนาะ เป็นแบบโรงแรมแล้วก็จอดรถไว้แล้วก็ค่อยย่างมาเนาะ เพราะว่าทุกคนถ้าว่าเราสิขี่รถอั่นอ้อมกลับไปอั่นแบบว่าซอกหาทางกลับเพื่อจะมาทางนี้หั้นนะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างยากเนาะ เพราะว่ารถค่อนข้างติดแหน่เนาะทุกคน คืออย่างทุกคนเห็นเลย ตอนตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเนาะ เดี๋ยวอั่นกินข้าวแล้วแล้วก็อยากไปซอกหาหม้องที่ว่า อ่าเราสิไปเลาะซื้อเสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าอ้ายๆเพิ่นอยากไปอั่น อยากไปเลาะซื้อเสื้อผ้าอยู่ห้างหั้นนะทุกคน ว่ามาครั้งที่สองก็ตื่นเต้นคือเก่าเนาะทุกคนมาแบบรถหลายแรงเนาะ ตอนนี้เราสั่งสั่งไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมารอเบิ่ง
เป็น
ป๊า
ได้ข้างบนนี่อะไรไต่ สะโพกไก่ เออสะโพกไก่สะโพกไก่เอาเขียนต่อได้เลย
แม่ค้าเพิ่นก็เว้าม่วนๆทุกคน <laughs> เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นจะมีอันแบบว่า ให้เราเขียนชื่อเมนูเองเนาะแต่ว่าเราเขียนไทยบ่เขียนอันภาษาไทยบ่เป็นเนาะให้เพิ่นเขียนให้
ไก่น่องไก่จักบาท
ปะเดี๋ยวเราสิไปซอกหม้องนั่งก่อน นี่
โอ้
ปิ้งไก่นี่ก็อยู่ลาวเคยกินอยู่เนาะกับปิ้งหมูแต่อันนี้นี่เพิ่นเอิ้นว่า น้ำตกหมู
มามากินข้าวได้แล้ว
อันนี้ เป็นแจ่วส้มเนาะทุกคน
บอกบอกเอาเขามาเลยมั้ง
เรื่องงาน
เอาเข่ามาเลยเด้อ เอา
นี่ตำถั่วนำ
เกียบ เข็มมันเสื่อมรุ่นใหม่เนอกสมัยใหม่เนาะ อันนี้มันรุ่นเก่าเขาใส่ตรงนี้แหละ เอาแต่ว่างานเขาหาเขาหาใส่ยังสี่เลย ใส่เข็มมาได้เข็มมันแพงดูดูไรได้ปะ
ยังมาบ่ครบเนาะทุกคน แต่ว่ากินแล้วแซ่บ
แซ่บหลายเด้อ อันนี้คืออะไรลาบอ่ะเนาะ
อันเขาเจ้าเอิ้นว่าน้ำตกบ่เออน้ำตก
เดี๋ยวอยากจะบอก
แต่ว่าคล้ายๆลาบบ้านเราเนาะ
เขาว่ามา
แต่ว่าอยู่บ้านเราบ่มี
บ้างบ่บ้างบ่
อืมเออ
เออวางนี่เลยก็ได้
เอายังตักไป
เรือบวก
บ่แม่นลาบหมูบ่น้ำตกบ่
อืม บ่ที่
ตลาดคนเจ้า
ลาบนั้นคือกันก็จริงแต่ว่ารสชาติเขาจะแซ่บได้อยู่เป็น
เดี๋ยวอ่ะ
เออ
งานก่อนโทรทัศน์ได้มา
โอ้โหครับ
ไม่ซื้อรถต้องเป็นยังไง
แซ่บบ่
เบิ่งตำบักถั่วมีกระปูนำ
อยากได้เด้ ขาดทุกอย่างขาดทุกความรถเลย
ประชากรเขา
อืม
เรือล่น ซื้อออนไลน์มันยังท่วมไปหาไทยพุ่นเวลาเขาเวลาเขาเออ เขายังเห็นเขาเบิดเนาะ
ได้
พวกไทยอ่ะนะเฮ็ด คลิปเฮ็ดหยังคนเฮ็ดคอนโทคอนเทนต์เขายังเห็นเขา
แม่ แม่น
ก็ได้ไปประชากรเขาหลาย
อืม
ยังล้นไปหาเฮา
เขาเขาติดตามเขาเบิ่งหูเรื่องเขาก็เบิ่งตลอดมันก็เด้งให้
ติดต่อเลย
มันเขาเว้าหูเรื่องเนาะ แต่เขาบ่หูเรื่องกันพวกคลิปฝรั่งก็ยังเด้งมาเด้ เออเนี้ยก่อน มันขึ้นฟีดนะ ดังๆว่าขึ้นฟีดเด้
เออเป็นซ่าก่อนร่วมกันนะ อยากมีหมู่คนไทยนะเดี๋ยวนี้นะ ก็ได้ร่มเวลามานี่นะ ที่แนะแนวทาง
ผักกาด
เขาเฮ็ด คนมันหลายอยู่ฮะอยู่งานมันเขามานั่นน่ะวะ เขามาบิดทับก่อนหรือว่าว่าตั้งเขาเดินห้างนะ
เดินหา
ฮะ
คือแบบแบบ มันบ่ต่างหยังคือแบบ ศูนย์การค้าทงการค้าน่ะเด้มันบ่แม่นแต่งานเดียว
ฮะ
มันหลายงานแต่มันเป็นห้างเขาจัดพื้นที่ให้คนมาเช่าเด้ ประมาณนั้น แต่มันมีหลายงานที่บอกเขาแต่งตัวผีตัวหยังอะนะจักงานหยังก็อีกอะนะไปอีกอันหนึง มันมีหลายงาน แต่บางคนมางานน่ะบางทีเขาก็มาแลกแลกเอาของจ่อยของแถม ได้บอกเขาต่อคิวอะนะ บางคนเขาก็บ่ได้ฟังอะไรหยังถามเขามาเอาของแถมเดี๋ยว อืม
ยังยาก
นี่ทุกคน อ้ายเพิ่นแซ่บน้ำตกหมูอยู่ลาวบ่มี
มันมีอยู่แล้วเนาะ
มีมีแต่ลาบหมู
เมนูเนี่ย
จะลาบก้อยอะนะก้อย
อืม อันนี้เพิ่นอันปิ้งก่อนยังมาเฮ็ดเป็นซุปเป็นลาบ
เดี๋ยวเยอะได้
อ้าว
ได้ขับรถ
นี่ทุกคน หมากเพิ่นใส่กับปูมาในนี่เป็นโตเลย
เออเขาเลยปล่อยเด้อ ไม่อยู่ในลมของออนไลน์หรอก แค่พอ
ฝนตก
ตาย วัน
อันนี้เรียนจบแล้ววะ
ยังค่ะ ให้น้องเพิ่นไล่เงินอยู่เนาะทุกคน
เอาเอาทางออกจะได้
เรียนเรียนมหาลัยวะหรือว่า
เรียนอยู่
ก็ให้น้องมานั่งตรงนั้น แล้วก็ไม่สบาย
เออจะพาเอาผัวสั่นหาเงินก่อน
ไม่
ยังน้อยอยู่
เขาบอกว่าเอาสวยเลือกได้ ใช่ไหมอ้าว แค่บอกว่าเยอะทาหนูสวยเลือกได้ ไม่ อืม
เอาผัวลาว
อันนี้ก็ย่าเนาะ
สบายเวลาไปลาวจังนั้นเด้อ
นี่เขาเกิดละเอียดแหละ ตัวพี่เขาน่ะ ใช่ไหมข้างเลยเนาะ ไปไหน
อันนี้คนนี้นี่ลูกนี่ลูกสาวเพิ่นเลยเหรอ
อืม
อ๋อ
นี่ไงนี่ไงคนโตเขา โน่นโน่นคนโตเขาโน่นโน่นคนเล็กคนโตนั่นไงคนโตตัวเล็กใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะ
นะ
เล็กใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเลยเขา
เออเอ้ยเพิ่นนะ
เออเลย อะไร ว่าไง
บ่บ่ทันมีไฟสร้างครอบครัวว่าลูก
เนี่ย เรียน
ฮะ
เรียน
เรียนเหรอ
ยังเรียนเขาเรียน
เออยังเรียนนี่แหละ
ละ
เอาเข่าให้พ่อใหญ่นะ
เอาคอยเพิ่นเด้อ
อ๋อโอเค
ฟังออกว่าบอกตลาด
ฟังออก
ว่าได้บ่ ไปจากสั่งติดตลกของเจ้าเจ้าภาษาไทยนี่
ฟังออกว่าบ่เป็น
เขาเขาเคยว่าภาษาไทย
เพราะที่จริงคนคนไทยเขาก็ฟังภาษาลาวออกหลายคนไหน
คนว่า
เขาบอกทั้งไทยทั้งลาวเขาเขาเขาฟังออกคนไทย
ว่า นะเอื้อเอื้อเขาว่าคือเขาเว้าเนี่ยเขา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 เข้าใจว่ะ
แต่ว่าเขาอาจจะเว่าแบบ
แต่ว่าเขาสิกลับมาเว้าคือเฮาบ่เป็น
อ่า
เออแต่ว่าเขาฟังได้เนาะเขาเข้าใจเนาะ
ฟังได้ ลองด่าดิรู้เรื่องเลยไหม เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวแล้วนะ บ่มีส่วนลดเหรอ
จักบาทแน่
บวกบวกแล้ววะ บ่ได้คูณที่
แต่แต่คูณเนี่ยไปเท่าสามใบบ่อยู่ได้คูณนะ
เอาบอกดิ
อันนั้นแค่บวกนะ
พี่จะเอาไอ้ไอ้อันนี้ไหมพี่จะเอาคูณไหมบอกดิ
เออนี่นี่นี่ตึกมายกเคยไปบ่
พอดีอาหารเฮาก็อยู่ที่
โอ้ไปยกคือพูนไปยก
เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะทุกคน
แม่น ก็ ก็ ไปมี
ไปทางนั้น
เจ็ดร้อยกว่าบาท
เฟซบุ๊กบ่ บ่เล่นเฟซเหรออยู่ละอยู่ไทยเขาเลยเหรอหรือว่าน้องบ่เล่น
อยู่ไม่เล่นนะ
เออ
<laughs>
ตึกใบยกคือพูนตึกใบยกโอ้ยของคุมือนี่ตึกอื่นมันสูงกว่าใบยกแล้วสมัยก่อนตึกใบยกสูงที่สุด
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวนี้มีตึกสูงกว่าแล้ว
เออ
นี่ทุกคน
อันนี้ห้วย
สิมีสะโพกไก่หนึ่ง
อันนี้มันประมาณ
สี่สิบบาทเนาะ
หกสิบกว่าบ่หรือว่า
น้ำตกหมู
ห้าสิบกว่า
ร้อยแปดสิบบาทก็น่าจะ
เขาต่างตึกนี่แสนสิบเอ็ดล้าน
จานหนึ่งก็ เก้าสิบบาทเนาะทุกคน
ช่วงเฮาอยู่น่ะบ่กำลังสร้างเลยเนาะช่วงเฮา
อือถือว่าแซ่บเนาะก็
ร้อยอยู่แล้วเนี่ย
อยู่เนาะ
ราคาบ่แพงแฮง
เขาบ่กล้าอยู่
ลอง
กันอยู่ไปชั่วคราวไปไปนอนเนี่ยเขาบ่กล้านอน
ย่างเสือเจ็ดสิบ ตำถั่ว
เทิงแหงแพง
สี่สิบ
ห้องหนึ่งค่าข้างบนห้องหนึ่งประมาณ
เออ
ข้าว
หกล้าน
อ๋อ
เป็นหมื่น
ฮะหกล้าน
หกล้านบาท
หกล้าน
ห่อ
โอ้แบบแบบ
หกล้านบาท
น่าสิห่อละ
แบบเช่านอนนี่เช่า
บ่
เช่า
ซื้อมาเขาขายเป็นคอนโด
ห่อละห้าบาทนะทุกคน
เออ ก็คือห้องหนึ่งห้องเดียวนะ
ลาบลาบนี่จานหนึ่งหกสิบเนาะ
คือห้องห้องนอนห้องเดียวนี่ประมาณ
แล้วก็
ประมาณห้าล้านห้าล้านกว่า
เป็นคอนโดป่ะเนี่ยใช่คอนโดเหรอ
มีต้ม
ถ้าสองห้องนอนก็ห่วยแพงแล้ว
มีน้ำเนาะ
อ๋อ
ต้มนี่จะอยู่ที่หกสิบโอ้ทุกคนราคาก็ถือว่าบ่แพงเนาะ
ย่านเวลามี มีปัญหาเนาะไฟใหม่ไฟหยัง
ถือว่าก็โอเคแล้วก็แซ่บ
อ่ามีไฟใหม่เยอะมากก็มีพวกไฟสำรอง
เพราะว่า เราสั่งมามื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะทุกคน เพราะว่า
นอนที่บ้าน
กินหลายคน <laughs> เนาะ
ไปกันลง
เอาทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะหนูเองก็สิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยว เบิ่งว่าเราสิได้ไปไสต่อเนาะทุกคน
ไปแล้วขอบใจได้เนาะ
ได้เจ้าแล้ว
เอาทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวสิพาอ้ายๆเพิ่นไปเลาะห้างไปซื้อเสื้อผ้าก่อนเนาะแต่สำหรับผู้ใดที่ว่ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะทุกคนเนาะเบิ่งว่าคลิปหน้าเนาะเราสิได้พาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะไสหรือว่าผู้ใดมีสถานที่ท่องเที่ยวก็คอมเมนต์แนะนำใต้คลิปได้เนาะทุกคนเอาสำหรับคลิปนี้
กวาดบ่ได้บ่กวาดบ่ได้บ่ได้
กราบสบายดีและสวัสดีจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน